สวัสดีครับ วันนี้เอกไชโยโชกันก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ช่องเอกไชโยโชกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง จุดเด่นจุดด้อยของโครงปืนในแบบต่างๆนะครับ จุดเด่นจุดด้อยของโครงปืนในแบบต่างๆเนี่ยโครงปืนแบบต่างๆ ที่เรา ใช้กันโดยทั่วไปนะครับ ที่มี ผลิตกันส่วนมากเลยก็จะเป็นโครงเหล็ก โครงสแตนเลสนะครับ โครงอลลอย และก็โครงโพลิเมอร์นะครับ โครง พูดถึงปืนสั้นนะครับ ปืนสั้น ก่อนอื่นเลยเราก็มาพูดถึงเรื่องของ ปืน โครงเหล็กนะครับ ปืน โครงเหล็กที่ เป็นเหล็กทั้งตัวอย่างนี้นะครับ ก็ จะให้ความคงทนแข็งแรงสูงนะครับ และการยิงนะครับจะให้แรง recoil ที่นุ่มนวลนะครับทำให้ เพิ่มความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพิ่มความแม่นยำมากขึ้น ก็คือ แรง recoil ที่นุ่มนวลนะครับ เหมือนกับว่ารับแรง recoil ดีอย่างนี้นะครับ ส่วน ข้อด้อยนะครับ จุดด้อยของปืนโครงเหล็กก็คือ เป็นสนิมนะครับ เป็นสนิมง่าย ต้องหมั่นดูแลรักษาเช็ดทำความสะอาดชโลมน้ำมัน ทาน้ำมันกันอยู่เรื่อยนะครับ และข้อที่สองก็คือ ปืนโครงเหล็กนะครับ มีน้ำหนัก มากครับ มีน้ำหนักมาก ทำให้การพกพาเนี่ยไม่สะดวก หรือว่าหนักกว่าปืนปืนโครง โครงอื่นนะครับ หนักสุดในบรรดาสี่โครง ไม่ว่าจะเป็นโครงสแตนเลสโครงอลลอยหรือว่าโครงโพลิเมอร์นะครับ ส่วนที่สองนะครับ อ๋อ โครงปืนอันที่สองนะครับ ก็คือโครงปืนสแตนเลสนะครับ วันนี้เราไม่มีโครงปืนสแตนเลสนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือ เป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลส อันนี้ก็คือ พวกสแตนเลสเนี่ยโครงสแตนเลสเนี่ยก็มีความ สวยงามเงางามนะครับ ขึ้นสนิมยาก ขึ้นสนิมยากกว่าเหล็กนะครับ อันนี้ขึ้นสนิมยากกว่าเหล็ก ถามว่ามีสนิมไหม ก็ก็มีนะครับ ก็มีเขาก็ ก็มี ท่านที่ดูแลไม่ดีก็ขึ้นสนิมกันนะครับ แล้วก็โครงสแตนเลสเนี่ยก็จะมีน้ำหนักเบากว่าเหล็กนะครับ แล้วก็ โครงสแตนเลสเนี่ย ไม่ต้องเช็ดน้ำมันถี่เหมือนเหล็กนะครับไม่ต้องเช็ดน้ำมันบ่อยครั้งไม่ต้องชะโลไม่ต้องอะไร บ่อยนะครับก็ดูแลรักษา ง่ายกว่า ง่ายกว่าโครงเหล็กนะครับ แต่ส่วนข้อด้อยนะครับส่วนข้อด้อยของ โครงสแตนเลสเนี่ย ก็คือ เป็นริ้วรอยนะครับเป็นริ้วรอย ง่ายนะครับเนี่ยเกิดริ้วรอย ขูดขีดหรือว่า มันมันขูดขีดเป็นรอยขูดขีดง่ายนะครับ อย่างอื่นก็ก็ไม่มีอะไรครับก็ดีครับ ใช้งานดีนะครับ ส่วนโครงปืนอลลอยนะครับ ข้อดีของโครงปืนอลลอยเนี่ย ก็คือมีน้ำหนักเบากว่าเหล็ก มีน้ำหนักเบากว่าเหล็กนะครับ ขึ้นสนิมยาก แต่ผิวเนี่ยจะตกแตกง่ายคือก็ก็เป็นข้อด้อยนะครับเนี่ยมันอาจจะ ตก กงไกลลงหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะแตกง่ายครับ ดูแลรักษาก็คือข้อดีอีกอย่างก็คือดูแลรักษา ดูแลรักษาง่ายนะครับง่ายกว่าโครงเหล็ก แล้วก็โครงสแตนเลสนะครับก็คือไม่ได้เป็นสนิม ง่ายเหมือนกับพวกเหล็กพวกสแตนเลสอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับ ก็เป็นข้อดีของเขานะครับ ส่วนข้อด้อยนะครับ ผิวโลหะอลลอยนะครับ ถ้าเกิดริ้วรอยนะครับหรือว่ารอยถลอกรอยอะไรอย่างเงี้ยครับ จะทำให้คืนสภาพ แบบเดิมนะครับคืนสภาพเดิมเนี่ย ยากมากนะครับ ยากมากหรือเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะให้คืนสภาพเดิมนะครับ ไม่ทนกรดด่าง นะครับ คือถ้าเกิดโดนกรดโดนด่างอย่างรุนแรงอย่างเงี้ยครับเขาก็ จะไม่ค่อยทนนะครับ เขาอาจจะโดนกัดกร่อนไปได้นะครับ แล้วก็อีกข้อนึงครับข้อด้อยของเขานะครับมีความยืดหยุ่น ในโลใน โมเลกุลของอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมอลูมิเนียม ก็คือ ความยืดหยุ่นเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีความยืดหยุ่นเลยก็คือ แตกหักง่ายนะครับ ถ้าเกิดร่วง หรือกระแทกโดนขอบโต๊ะโดนอะไรเงี้ย อ่ากงไกตรงนี้ครับอาจจะหักได้ครับแต่ก็ น้อยครับโอกาสน้อยมากนะครับที่ ใครนะครับจะทำร่วง ถ้าเกิดร่วงลงมา อย่างนี้นะครับ ก็ส่วน ส่วนนี้กับส่วนนี้ก็ถึงพื้นก่อนครับ ก็ไม่มีนะครับที่จะทำร่วงแต่ถ้าเกิดลงอย่างนี้นะครับก็ ลงถนนปูนลง พื้นปูนพื้น นั่นก็อาจจะเป็นรอยครับเป็นเป็นริ้วรอยคืออาจจะแตกหักได้นะครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับอีก ข้อด้อยของเขาก็คือแตกหักง่ายนะครับ และก็แก้ไขไม่ได้นะครับ ก็คือ ไม่สามารถเชื่อมหรือว่า ทำกลับมาให้เหมือนเดิมได้นะครับ ส่วนโครงที่สี่เนี่ยคือโครงโพลิเมอร์นะครับ <coughs> ปืนโครงโพลิเมอร์นะครับ ข้อดีของเขานะครับของปืนโครงโพลิเมอร์เนี่ยนะครับก็คือ มีน้ำหนักเบา ปลอดสนิมแน่นอนนะครับข้อสองนี่คือไม่เป็นสนิม ต้นทุนนะครับข้อสามคือต้นทุนในการผลิตนะครับ ถูกกว่าเมื่อเทียบเท่ากับเมื่อเทียบกับ โครงเหล็กโครงอลลอยโครงสแตนเลสนะครับ อันนี้คือต้นทุนถูกที่สุดนะครับ ข้อสี่นะครับคือ ดูแลง่ายไม่เป็นสนิมก็ก็ดูแลง่าย ข้อที่ห้านะครับ ลดแรง recoil ของตัวปืนได้ ดีนะครับ ลดแรง recoil ของ ของตัวปืนนะครับได้ดีเพราะว่า ก็มีความยืดหยุ่น มากกว่าเหล็กนะครับ ส่วนข้อด้อยนะครับ ก็คือ แตกหักแล้วซ่อมไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ เกิดริ้วรอยนะครับ เป็นริ้วรอยเป็นอะไรแล้วก็ซ่อมไม่ได้นะครับ ผิวก็จะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับก็เกิดเกิดริ้วรอยแล้ว แล้วก็ อาจจะถูกสัตว์ กัดแทะได้นะครับเนี่ยครับโดนกัดแทะ ถ้าเกิดบ้านไหนมี มี มีหนูนะครับ มีมิกกี้เมาส์เนี่ย หรือเจอรี่เนี่ยครับ ก็อาจจะกัดแทะได้นะครับเก็บให้ดีนะครับเก็บให้ดี อาจจะโดนหนูกัดแทะได้นะครับ เอ่อไม่ใช่เฉพาะหนูนะครับ สุนัขที่บ้านท่านนะครับแมวนะครับ สามารถกัดเข้านะครับเนี่ยกัดเข้านะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับแมว สุนัขเนี่ยคือหรือหมาเนี่ยนะครับโอ้โหกัดดีจังนะครับ เพราะฉะนั้นเก็บรักษาให้ดีนะครับ โครงเหล็กนะครับปืนโครงเหล็ก บอกไปแล้วนะครับข้อดีข้อเสียนะครับ ก็ สนิมนะครับ สนิมนะครับข้อเสียคือสนิมเป็นสนิมได้ง่ายนะครับ แต่เขาทำผิวกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับผิวพรรณเนี่ยเขาทำกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ พูดถึงโครงอลลอยนะครับโครงอลลอยเนี่ย บางท่านบอกว่ามันอาจจะ เมื่อได้ครบอายุการใช้งานนะครับ หรือว่า อาจจะ เขาว่าอาจจะขุดผุก่อนนะก่อน เหมือนกับ ผุก่อนเหมือนกับประตูลอยตามตามหน้าบ้านนะครับ แต่ในความคิดของผมนะครับผมคิดว่า ในโครงปืนเนี่ย ส่วนผสมนะครับ ของ ของอลลอยเนี่ยอาจจะเป็นคนละตัวกันนะครับอาจจะเป็นคนละตัวกันก็ได้นะครับกับที่ นำมาทำประตูนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ตากแดดนะครับ ประตูตากแดด ทั้งวันนะครับปืนไม่ได้ตากแดดทั้งวันนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าที่จะ ผุก่อนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันโดน กด โดนเหงื่อนะบางท่านนะครับ เหงื่อ เหงื่อของท่านนะครับเค็มนะครับ อาจจะทำให้สีเพี้ยนไปได้นะครับแต่มันก็อาจจะ เกิดรอยถลอกหรือว่าถ้าเกิดมันมีรอยถลอกแล้วเหงื่อเข้าไปเนี่ยก็อาจจะ ก็อาจจะผุก่อนได้เหมือนกันเนาะมันก็ ก็มันมันก็น่าจะได้แหละผมว่านะแต่ก็คงไม่เหมือนประตูลอยตาม ตามหน้าบ้านนะนะ ในความคิดผมนะครับ ส่วนพวกโครงสแตนเลสนี่ก็ ก็ดูแลง่ายนะครับข้อเสียก็คือเป็นริ้วรอยง่ายก็ แค่นั้นเองนะเป็นริ้วรอยง่าย ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ส่วนโครงโพลิเมอร์นี่ก็ระวังนะครับระวังพวกสุนัขพวกสัตว์เลี้ยงของท่านนะให้ดีครับ แค่นั้นนะครับ เรื่องสนุงสนิมไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ปืนรุ่นใหม่ๆนะครับทำผิวกันมาดีนะครับ ในความคิดผมนะครับ ปืนรุ่นใหม่ๆเนี่ยโอ้โหทำผิวกันมา ดีนะครับ อย่างนี้ถ้าเกิด อ่าอย่างนี้นะครับ ลมดำใหม่ก็ได้นะครับเหล็กนะครับลมดำใหม่ก็ได้ ชุบ hard chrome ก็ได้นะครับทำ ceramic coat กันนะครับหรือว่า Cerakote แต่นะ นั่นแหละครับเหมือนกันนะครับ เป็นการพ่นเคลือบนะครับพ่นสีพ่นผิว เป็นเป็นสีฝุ่นแล้วก็เคลือบ ไปอบอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการพ่นเคลือบ พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย พวกนี้ก็สามารถที่จะ ทำผิว เซราโคตได้นะครับ ก็เห็นเห็นมีบางท่านก็ไปทำเป็นลายโน้นลายนี้นะครับ เป็นลายพรางลาย ลายพวกแบรนด์เนมต่างๆนะครับ ลายยี่ห้อต่างๆนะครับ ก็ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ โครงอัลลอยเนี่ย ผมก็ว่าทำเซราโคตได้นะ เซราโคต ผมได้นะผมคิดว่าน่าจะได้ อันนี้เขาน่าจะทำเป็น ชุบ ชุบให้เป็นผิวสแตนเลสอะ ชุบ hard chrome มานะผมว่านะครับ อลลอยครับ ของเทารัสตัวนี้นะครับเป็น เป็นโครงอลลอยชุบ ชุบ hard chrome มานะครับ ก็เริ่ม เริ่มด่างแล้วนะครับเริ่มด่างแล้ว อันนี้ก็ เป็นปืนของ ของพี่ชายนะครับ เป็นปืนของพี่ชาย นี่ก็พี่ชาย ให้ยืมมานะครับพอดี ไปยืมพี่เขามานะครับ เพื่อมา ถ่ายวิดีโอนะครับ วันนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับเรื่องข้อดีข้อเสีย ของโครงปืนนะครับในแบบต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่นะครับเรื่องน้ำหนักก็คือโครงเหล็กหนักสุด นะครับรองลงมาสแตนเลส อลลอย โพลิเมอร์นะครับ เรื่องน้ำหนักนะครับ เรื่องอื่นก็ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็ เดี๋ยวมีอะไร อัปเดตใหม่ๆก็อาจจะมาทำคลิปให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับขอบคุณสำหรับ ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ครับกดติดตาม ช่องเอกไชโยโชกันนะครับ สำหรับวันนี้ มีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ